หน้ากูน่าจะมีคนว่ะ
ไป
หน้าน่ะ แล้วเราเขียว ตัวเดียว
そいつの寿命もここまで。
เข้ารถไปเฉย
เอา
โอเค ตามมาซะ
ขึ้นมันมา
痛いよ。
หรือว่าจะหมด หมดแล้ว กู
แป๊บนึงแป๊บนึง โยนไปโยนไปโยนไป ฟู
ไหว
พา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  พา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 
อายุโฟกันอยู่
โอ้โหโดนจับด้วยเฮีย เรียบร้อยว่ะไอ้สุดท้ายเนี่ย
ไม่เป็นไรตอนนั้นเหลือแค่มึง
โอ้ยรอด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 
เขาอยู่ไหน
พาอยู่ข้างบนนู่น
หนีไปแล้ว
เออมันกระโดดหยองหยองไปเลย
精進するの。
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผม ขอเวลาแป๊บนึงเพื่อนอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่
この先
หมอไฟไว้ก่อนทอง
拾ってこよう。
ต่อไปที่อะไรล่ะ
ขอซ่อมของก่อน
คอมัด
ออกลองหัวแดงนะ
เนี่ยก็เข้าไปหาหัวแดงอะไร
บินออกบิน กำลังมารอรับ
เพื่อนโดน
มีคนเกาะอยู่งี้มีคนเกาะอยู่งี้
ช่วยเพื่อนก่อนปะ
เพื่อนเอา
มีหัวแดงอยู่หลังมึงอะ
โอเค
เจอสองทาง
นี่ที่ใหม่
や
เฮ้ยตรงโอ้โหสองคนแป๊บนึงกูกลับมาละ
用心するに越したことはない。
อย่าเข้าไปวงนั้นนะ
รับได้
มาแปลงร่างสองตัวเลยวะ
ใช่ วิ่งออกมาแล้ว
家に
วิ่งออกวิ่งออกวิ่งออก มาที่เพื่อนมาที่เพื่อนละ
อ่ะฮะ
用心するに越したことはない。
โอ้ไม่เกือบไม่รอด
ช่วยเพื่อนได้ช่วยเพื่อนได้
ไม่เพื่อนเป็น
まだ力を貯めているわ。
อ๋อเหี้ย
มึงรอดปะ
รอกูรอชิวละ พุ่งออกมาพอดีใช่ไหมตอนที่มันเจอคนอื่น โอ้โหเหี้ยไม่เหลืออะไรเลย
อะไรไม่เหลืออะไรเลย
แบบยาสี่เอ้ยยาสี่กับเลือดสี่ยังได้อยู่แต่สลิงหมด พอเงินหมื่นนี่ว่ามีเงินหมื่นหมื่นแสน ซื้อได้แบบว่าเรา
17,000เนี่ยไอ้เหี้ย17,000เนี่ย
เดี๋ยวกดไล่ล่าให้เดี๋ยวกดไล่ล่าให้
ไปยาว เพื่อนตายปะ
เราคิดว่า คงเด็ก
使い勝手が良さそう。
แล้วก็ได้กินไรล่าไหม
หลังกูดีว่า
<laughs> ไหวปะ
วิ่งอยู่
ไหวอะไรล่ะวิ่งดิ วิ่งดิเอวิ่ง
พี่มึงสลิงเหรอเมื่อกี้
ไม่ใช่กู
พ้นไอ้เหี้ย
หรืออันนี้ก็ได้ตัวที่เพิ่มเกาะให้เพื่อนโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรอะแบบเป็นเกาะแบบเพิ่มเกาะขึ้นมาประมาณ5 วิอย่างเงี้ย
まだ敬意が強い。いや。はっ。急ぐ必要はない。
ขึ้นมาแดงเลยคืออะไรนะ
ที่กูนะ
เนี่ยนี่ โอ้ย
ได้มาแปลงร่างเลยเหรอ
<laughs>
เพื่อนมัน
เห็นละ สลิงโดนละ
ややね。
ไม่ได้เล่น
うん。
รอยิงคนหิวเลย
เช่นเรา
10 นัดโดนสักนัดเถอะ
蒼天。
โอ้โหไม่โดน เฮ้ยโดนเรียบร้อยคนไม่นั้น
โอ้โหพูดภาษาที่
ชุ่มน้ำดีเนาะ แป๊บนึงนะ เรากับเพื่อนห่างกันค่อนข้างเยอะ น่าโดนปะน่ะ
โดน
ขอโทษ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 ไม่ได้เสือกนะขอโทษ
有名な集まり。
โอ้ยเกือบ มันหมุนมาอีกรอบมันหมุนมาอีกรอบแล้ว เอาโดนหมดเชื่อเบื่อทวง
ไม่ได้ว่ะบีม
ยิงโดนยิงโดนยิงขัดได้อยู่
何
โอ้ไม่โดน
เพื่อนแบบนี้ตายเลยว่ะ
โอ้ยเกือบโดน
なところ。
โดน ขอ skin มิสั้นเท่ๆหน่อยนะครับไป ที่อยากกดแปลงร่างเลย ริโป้จะซัดอยู่นะ ตรงที่กูโอเคสวยโคตรเดี๋ยวสลิงให้ สลิงโดน โอ้โหไม่โดน
そろそろ
ตายปะตายเลยนี่หว่า ขอปั๊มยาวขอปั๊มยาว
急ぐ必要はない。
หมด หลังเข้าพิม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาแปลงร่างอยู่
ตัวไฟ
นี่ตีอยู่ตีอยู่
ลิโป้ดีกว่า คนนี้ออกมาแล้วป่ะ
เออกูกดเข้าไปละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย รอดอยู่รอดอยู่
ตัวนี้ลิโป้อีกตัวนึง
มังนะ
ที่เศษเยอะว่ะพิม รอบป่ะ
โอ้ย2 วิขอละ ขอละทีม
บังให้
โอเครอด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 
บังให้
วิ่งไปเก็บเกาะทองก่อน
ตัวน้ำ ตัวน้ำลิโป้
นี่นี้ โคตรสวย ส่งไปนู่น เอาโดนเฉย
ตัดให้
สวยโคตร โอ้โหกูดูอีกแล้ว เกือบตาย
ไปนู่น
終焉はつな
โอ้โหเฮ้ยไม่รอด
終わりなき大厄災が来る。
ลิโป้ 3ตัวเลยเหรอวะ เฮ้ยคุณภาพคุณภาพคุณภาพมันเป็น2-1-1
เอา
เป็นตัวลิโป้1เฮ้ยเหลือ1-1แล้ว สวยโคตรนี้ สวยเขาไปอีก ตัวน้ำก่อน โคตรเท่ โคตรเท่เข้าไปอีก
普通に満ちた顔で震えおののけ。
อยู่ได้นะ โอ้หมดพอดี อยู่บนยอดโอ้โหสวยโคตรอันนี้ โคตรเท่โคตรกล้าวใจ เอาไปสลิงโอ้ย โอ้ อุ้ยพี่ โอ้ พี่ โอ้ย พี่ โอ้ยพี่ โอ้ my god พี่ ใช่ไหมฮาดีไม่เป็นกู
กูเบสอยู่ไอ้เหี้ย
ฮาดีไม่ก็กลัวตีอยู่ดีแล้วไอ้คนนี้มีสิทธิ์มาอยู่ข้างหน้าได้ไงเนี่ย